สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามารู้จักเสื้อกาอรุ่นใหม่นะครับช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับจาก4,500บาทนะครับเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นลดเหลือ1,750บาทครับมีจํานวนจํากัดครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของบุคกีวันครับเรามาดูนะครับว่าเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อกลอตัวนี้นะครับที่รองรับแผ่นได้ทุกขนาดนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้เราได้อะไรบ้างกับเสื้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบาทช่วงจัดโปรนะครับตัวนี้เป็นช่องนะครับช่องก็จะนะครับสามารถใส่แม็กปืนหรืออุปกรณ์ต่างๆได้หรือโทรศัพท์ได้นะครับด้านข้างกดไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้มีช่องสามช่องนะครับใส่วิทยุสื่อสารหรือแม็กปืนก็ได้นะครับแล้วด้านข้างนะครับจะกดไว้ทั้งสองด้านนะครับด้านหลังนะครับปรับขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะครับตัวที่ติดตินทุกแกด้านหลังนะติดป้ายนะครับติดสามารถติดป้ายเล็กป้ายใหญ่ได้นะครับแล้วก็จะแถมนะตัวรองไหลให้ด้วยนะครับตัวรองไหลให้แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับก็มีเป็นกระเป๋าช่องใหญ่นะครับตัวนี้ก็สามารถที่ใส่กล้องนะครับติดกล้องก็ได้หรือวิทยุสื่อสารได้แล้วก็จะมีตัวไว้สําหรับร้อยวิทยุหรือกล้องก็ได้นะครับนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะครับเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับมีจํานวนจํากัดนะครับเป็นผ้าคอรดูล่าพันดีนะครับนะครับปลดไว้นะครับก็จะเป็นดึงด้านข้างนะครับดึงลักษณะนี้นะครับตัวนี้ก็ดึงด้านข้างออกได้แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถแกะออกลักษณะนี้ได้นะครับใครสนใจทักเข้ามาได้นะครับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับโบกี้วันนะครับหรือจะติดต่อโบกี้วัน บริษัทบกิีวันประเทศไทยจำกัดนะครับอ่าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับอ่าดูนะครับอ่าดูที่ผมใส่แล้วกันนะครับที่ผมใส่นะอ่าให้ดูด้านหลังนะครับอ่าปรับเข้าทรงนะครับคนตัวเล็กตัวใหญ่สามารถปรับได้อะอันนี้คือช่องด้านข้างนะครับอ่านะครับใครสนใจรีบทักมานะครับช้าหมดอดนะครับผมขอบคุณมากครับ